ก็สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้บ่าวน้ำมนต์ก็ จะพูดภาษากลางอีกสักคลิปนะครับ มาครับมาอยู่กับหน้างาน ไถอ้อยทิ้งนะครับไถอ้อยทิ้งเตรียมจะปลูกใหม่เพราะว่า อ้อยไม่สวยนะครับ คำวาดบอกว่าไม่สวยแบบนี้ไถทิ้งดีกว่า เสียดายไปก็เสียเวลานะครับ มากับพี่ใหญ่ร้อยแปดเหมือนเดิมครับผม วิ่งนิ่มๆเกียร์ให้สามเต่านะครับ อ่าก่อนที่ไถสวยๆนะครับ ไม่สวยก็ไถทิ้งนะครับมีกระตุกนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เจอรังมิ้มนะ <laughs> เฝ้าเหยียบนี้นะครับย่านมิ้มต่อตา ก็จะ ไถเสร็จก็เดือนหน้านะครับประมาณกลางเดือนตุลาก็จะเริ่มปลูกนะครับแปลงนี้เพราะว่า เป็นดินทรายครับแห้งไว แห้งไวก็ต้องรีบปลูกก่อนให้อ้อยได้ขึ้นลำก่อนนะครับ ถ้าอ้อยขึ้นลำเสร็จก็ ก็จะรอดแล้งนะครับไม่ไม่ตายแล้ง อีกฝั่งนี้ก็จะรอ จะรอตัดอีกเที่ยวหนึ่งนะครับแล้วก็จะโละปลูกมันสำปะหลังก่อน เอาจอดยังอีกระบาดเนี่ย ปรับผานใหม่นะครับเดี๋ยวก็จะจับงานใหม่ละ ได้ยินแต่เสียงนะครับ <laughs> เกือบจะมองรถไม่เห็น อ่าไถมันทิ้งไปเลยไถทิ้งไปเลย ทำไร่ต้องไม่มีคำว่าเสียดายนะครับ อะไรสมควรจะสละก็สละทิ้งไปเลย เพราะว่า ถ้าเสียดาย ก็จะเสียเวลานะครับ สำใดสำหนึ่งกับไทยทีมไปรถพี่น้องเอ้ยเสียเวลาเสีย เฮ็ดออกไม่ได้หลายกว่านะครับ โอ้ เหมือนรอบนี้เสียมอสจะเหยียบแรงนะครับ สงสัยจะไม่ได้ไถมานานก็เลย ห่างหายจากบ่อรถไถก็เลยเหยียบซะหน่อยนะครับนานๆได้ไถที ก็จะรอให้ อ้อยและหญ้าเน่าอีกสักพักนะครับก็จะเอาผานสาม มาไถเอาความลึกนะครับ เดี๋ยวต้นเดือนหน้าก็จะให้คนงาน เริ่มตัดพันธุ์นะครับ ช่วงกลางเดือนก่อนที่อากาศหนาวจะมาก็จะเริ่มปลูก อ่ะดูการทำงานของพี่ใหญ่ร้อยแปดกันยาวๆกันไปเลยครับผม อันนี้น่าจะรอบ สองพัน สองพันนิดๆนะครับน่าจะสองพันเอ็ด สองพันสอง ถ้าเกียร์ไฮสี่ก็จะเร็วกว่านี้นะครับ แต่แค่ไฮสามเต่านี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่เร็วไม่ช้ากำลังพอดี ถ้าเทียบกับเกียร์สิบสองของ New Holland ก็จะอยู่ที่ ประมาณ เกียร์ M เอ็ม สาม นะครับ ส่วนเกียร์ เกียร์ไฮสี่เต่าก็จะอยู่ที่เกียร์ เอ็ม สี่ นะครับ จากที่ บ่าวน้ำมนต์เคยใช้ ตัว ที เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ มานะครับ เกียร์ยี่สิบสี่ ก็ความเร็วก็จะประมาณนั้นนะครับ ประมาณ เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ใช้ดีครับรุ่นนี้ครับใช้ดีครับ ก็เป็นรถใหญ่ที่ คล่องตัวนะครับคล่องตัวเป็นเอกลักษณ์ของ คูโบต้าเขาเลยนะครับ ก็แรงม้าที่หนึ่งร้อยแปดแรงม้า เป็นรถที่ถือว่าเป็นรถขนาดใหญ่นะครับแต่มีความคล่องตัว เหมือนกับรถเล็กเลยครับ ถ้าเทียบกับคัน ที เอส คันเก่าผมนะครับ ก็คันนั้นก็จะ วงเลี้ยวกว้างๆนะครับเทอะทะหน่อย แต่คันนี้จะได้ได้เปรียบตรงที่คล่องตัวนะครับ งานแคบๆหรือว่าที่แปลงเล็กๆนะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด จะกินขาดเลย แต่ถ้าที่แปลงกว้างๆโล่งๆนะครับก็ สู้ทาง New Holland เขาไม่ได้นะครับว่า อันนั้นกำลังเขาดีนะครับ แต่สำหรับบ่าวนามนแล้ว เอ็ม หนึ่งร้อยแปด นี่ถือว่าเป็นรถที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังพอดีและกำลังน่าใช้นะครับ ถ้าเล็กกว่านี้ก็เล็กเกินไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวไปจับงานใหม่ก่อนครับ สวัสดีครับ